เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ โอ้โหยังไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ ฮะ ผมเหนื่อยไหมโอ้ยผมไม่เหนื่อยเลยครับผมได้ทั้งคืนครับวันนี้ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมเวลาเราเหลืออยู่ไหมฮะ
ได้อยู่3 นาที
ได้ใช่ไหม ป้าป้าบเหรอครับ จริงๆวันนี้ไม่ได้เตรียมเพลงป้าป้าบมานะครับผม เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมมาแต่ว่าอย่างที่บอกครับวันนี้เราเวลายังเหลืออยู่นะครับวันนี้จัดให้ครับตามใจแฟนเพลงจ้ะ มา ใครที่ขอเพลงนี้นะครับผมอยากจะเห็นเหลือเกินว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเต้นแรงกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่า มา30ยังแจ๋วจ้ะเพลงนี้นะ ว้าว ป้าพร้อมกันจ้ะ มา ป้าป้าป้า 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 ด้านหน้าพร้อมกันคนที่ขอมาป้าป้าป้าโอ้โหน่ารักมาก พอสาวอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30เอา30ทำไมยังสวยยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยก้าวจังข้าวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป้วเอาโทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ดีเอา50ยังแจ๋วแจ๋วจะจนหน้าจีบ โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตาลละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน60พี่โอ้ยแม่แก้มสองหยิบเอา60อ่ะดูสิยังสวยมาดูฝั่งนี้ดีกว่าป้าป้า คนที่นั่งอยู่ก็เต้นได้นะครับมา ป้าป้าป้าโอ้โห ตบมือเป็นกำลังใจก็ได้มาชะอีกรอบ ป้าป้าป้าสุดยอดมากไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ว่าไงครับมีป้ายไฟด้วยโอ้โห อย่าแพ้เขามา ป้าป้าป้าโอ้โหคุณแม่ น่ารักมาก <laughs> เช โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เอา50ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบโอ้แม่มาพร้าวเนื้อตาลละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน50 70โอ้ยแม่แก้มสองหยิบเอา30ดูสิยังสวย40ดูสิยังสวย50ยกมือ50ดูสิยังสวยขอดูมือ60 60ดูสิยังสวย70มีไหมจ๊ะ70ดูสิยังสวย80ล่ะ80โอ้ยมีอยู่นะ ทุกสิบก็ยังสวย ขอบคุณครับ